สวัสดีครับ เอฟ ซี แม็กนั่มคนมักม่วนครับ สำหรับวันนี้ ทำงานชั่วโมงครับ งาน เดินแบบวันนี้ นี่งานเดินแบบเนาะ มันมีอย่างนะครับวันนี้ งานเก็บแขนเก็บ แขนองุ่นครับ งานชั่วโมงกะชั่วโมงเช้ากว่าดอน เก็บแขนครับ ไว้โรลลิ่งปีหน้าเนาะอันนี้ก็ เดินไปเรื่อยๆครับ เอาหมดวันไป นี่ครับ กับสแนปเฮีย เก็บแขนตัดแขนที่ว่ามันจะใจเป็นแขนปีหน้าเนาะเป็นแขนปีหน้าเขาก็เก็บไว้ เก็บไว้นี่ครับเนี่ยมันมีเขาก็เดินไป เล็มไปนี่ไป พอแล้วครับ อย่างนี้นะครับ งั้น เดี๋ยวก่อยไปครับ นี่เป็นนี่จะเป็นองุ่นแดง องุ่นกิมสันแดง องุ่น ไล่เม็ดนะนี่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 องุ่นไล่เม็ดครับ แต่บัดได้สีแต่เห็นประมาณปุ่นเนาะเห็นหลายติดอยู่ถึงจะได้ตัดนะนี่ครับ มันแดงมันเขียวอยู่ บางอันมันเขียว แต่มันบัดได้สีเดียว บัดได้สีบัดได้น้ำตาลนี่ฮะ ถ้าว่านี่ตัดนี่เขาแพ็กใส่กล่องแพ็กใส่นี่จะงาม ครับ นี่จะเป็นงานเดินม่วน เดินไปเถอะปอปลดน่องแข้งลากหมดอ่ะเดี๋ยวนี้ ขาลากหมดอ่ะ งานสมองครับ สบายสบาย นี่ครับนี่ครับเจ็บแขนนี่อันนี้ถ้าว่า มันบัถึงลวดนี่เขาก็ตัดตัดแล้วไว้ ไว้ตา ตัดไว้สักคืบหนึ่ง ไว้สักคืบหนึ่งเพียปีหน้าให้ตามันแตงขึ้นมาเขาก็จะได้โรลลิ่งเขาก็จะโรลลิ่งแบบนี้ครับ นี่ครับโรลลิ่ง นี่ครับโรลลิ่งเขาพันกับลวด พันกับลวดไปนี่ครับอันนี้ที่ว่ามันมันแบบนี้เขาก็ ตัด นี่ครับมันแขนแขน
เขา ดับ
แขนมันมาถึงลวดเนาะแขนมันถึงลวดเขาก็ตัดตัดไว้ตาเห็นนะฮะไว้ตาไว้นี่แขนมันโป่งมายังแขนแขนมันถึงลวด แขนมันถึงลวดนะฮะเขาก็ เก็บ ยัดไว้บนนี้ นี่ครับ ยัดไว้บนนี้นี่เนาะนี่เห็นเนาะอันนี้นี่ครับเขาจะมีลวดลวดสองเส้น เส้นบนเส้นลุ่มเส้นบนนี่ครับจะโลลิงพัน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 เนี่ยองุ่นมันก็จะ
จริง
กิ่งแขนมันก็จะปันไปตัว ลวดนี้ครับแล้วก็มันก็จะ ย่อยออกมาเป็นพวงแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ แต่บ้านเฮาบ้านเฮานี่มันจะเป็นแบบใส่ ใส่เหมือนเป็นเพดานเนาะเพดานแต่นี่เขา เป็นขึ้นกับลวดครับ นี่ครับลวดนี่ แข็ง ผมขึ้นไปนั่งยังได้นั่งเป็นห้าหกคนยังนั่งบนหลวดนี่ได้นี่ นี่ครับมันจะมีอย่างนะครับ เป็นงานชั่วโมงงานชั่วโมงนี่ จะเบรก สามเวลา เดี๋ยวสิบโมง สิบโมงไอ้สโมโก้ เขาเบรกสิบห้านาที เที่ยงเขากินข้าวเบรกสามสิบนาที สามโมงเขาสโมโก้แหมสิบห้านาทีรวมทั้งหมด รวมกันนี่เป็นชั่วโมงหนึ่ง นี่ครับก่อนเนี้ยไปแบบนี้ครับ เดินไปครับวันนี้ ฟาร์มตึงฟาร์มครับทำกันสองคนก็บุมบิมครับ นี่ครับนี่มัน นี่อันนี้มันบ่านี่นี่เพราะว่าแขนนี่มันแขนนี่มันพันมาแล้ว มันมีเขาก็ตัดได้ครับนี่ครับ แขนนี่มันพันมาแล้วนี่อย่างอันนี้ เขาก็ตัดออก นี่ครับการดูแลต้นองุ่นครับอันนี้ยังไม่ได้ cover เดียวนะครับ นี่ครับเขาไม่ได้คุม cover เดียวเดียวเขาตัดเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวก็เปิ้นก็จะมา cover การฝน การฝนตกกาการฮ้อนกาถ้าฮ้อนนี่มันจะมันจะไหม้ องุ่นมันจะเป็น ไหม้เป็นนุ่มๆไปเหี่ยมันเขาห้องเป็น sunburn เนาะมันก็จะนุ่มๆไปเหี่ย ต้องมันต้อง cover ไว้ครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้งามนี่ นี่งาม แต่ยังตัดมาได้เตี่ย นี่ฮะ มันตัดมันเต็มบักอันนี้ขาวๆนี่นะ ขาวๆนี่เขาเคลือบไว้ครับนี่เนาะ ขาวๆนี่มันเขาเคลือบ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 มันไว้ มันมันจะ เสียเสียเนาะ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ดูกันไปยาวๆครับ นี่ครับ ช่วงพักเบรก สิบโมง สิบนาที สบายสบายครับงานชั่วโมงสำหรับงานชั่วโมงเนาะ พักเบรกอยากกินอยากก็กิน บรรยากาศฟาร์ม นี่ จะเลิกกี้โทรถามลูกพี่มาลูกพี่บอกว่า จะเลิกกี่โมงก็ แล้วแต่ถ้าฮ้อนก็เลิก ทีนี้กี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ครับ ลูกพี่บอกอีเนาะ เดี๋ยวก็เนี้ยไปเลยๆ ถ้าฮ้อนเขาก็ย่างเอา บินไปนั่งบน นี่พักเบรกสิบนาที ครับ บรรยากาศฟาร์ม ลำโพงเหี่ยแกนเน็บก้นไป เน็บก้นฟังเพลงไป เบรกเสร็จแล้วเขาก็มาเดินแบบต่อ <laughs> งานเดินแบบครับวันนี้ นี่พอบุบินเนี่ยของเขา เนี่ยเขากินอย่างเดียว มันได้กระตัด นี่ครับ งานสบายครับวันนี้ หลังจากไม่ได้ตัดองุ่น ไปเดินแบบก่อน นี่ครับ นี่ ที่เขียวๆนี่เป็นหญ้าเนาะ ถ้าเป็นในเมืองก็เขาจะปูพรมแดงแต่นี่เดินแบบบนแคทวอล์กบนหญ้านี่ครับวันนี้ครับ <laughs> เดินแบบวันนี้ หลายหลาย หลายแคทวอล์กครับ เดินอย่างเดียววันนี้ เดินงานเดินเงินดี ตัด ตัดตัดแต่ง มีใครไม่ยุ่งครับ เป็นนี่เขาก็ เอาซุกไว้ เอายัดไว้ งานชั่วโมงเนาะ แล้วก็เงี้ยไป ยังมันไป มันต่อมานี่ไปนี่เขาก็ตัดขว้าง นี่ นี่มันยาวเขาก็ สุกขึ้นข้างบน เอาไว้ พัน พันกับลวดรอบ ปีหน้ารอบใหม่ เอาพัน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 ของห้องบาโลลิง นี่ฮะที่พัน พันนี่นะฮะ เอาแขนมันพันกับนี้ พันพันพันทับกัน นี่ฝรั่งห้องโรลิง มันเขาห้องยำหัวเนาะเพราะว่าบ่เคยเนี่ยองุ่นกับเตี้ยบ้านเขาอะ ครับ ห้ามองุ่นนี่ นี่แหมเดี๋ยวแหมน้อยก็จึงจะได้ตัดครับเดี๋ยวแม็กนำจะทายมาให้พอแหมเนาะ ว่าตัดจะใหญ่ ง่ายครับองุ่นนี่ มันมันงานแบบปวดหลังสตรอเบอรี่นี่มันก็ มีพ่องเนาะช่วง ได้ก้มได้อย่างพ่องแต่องุ่นนี่มันจะเป็นงานยืนครับสตรอเบอรี่นี่อย่างเขาก้มตัดหนวดตัดใบ เขาก็ต้องก้ม แต่งานองุ่นนี่ จะงานยืนงานเดิน อย่างเดียวครับนี่อันนี้มันกิ่งน้อยเนาะอันนี้มันเก้าเก้ามันน้อยอยู่เก้าเก้าน้อยอยู่ของห้องไว้อะยังไว้ เขาก็เก็บแขนไว้
ต้นหยัง
เก็บแขนไว้ เก็บแขนไว้นะนี่ครับ อันนี้อันนี้ต้นมันใหญ่แล้วอันนี้ หั่นต้นน้อยของห้องยังไว้ อันนี้ต้นเท่าแล้วนี่อันนี้พอหน่วยเนาะนี่เท่าแล้วนี่ของห้องว่ายังมีชีวิตอยู่เหรออันนี้ต้นนี้นะครับ นี่ก็ยังไว้ นี่ครับ เดินอย่างเดียวครับสองคน ก็ฝากติดตามช่องแม็กนัมด้วยนะครับ บาง อย่างกะ มีสาระบางอย่างกับมีสาระกะติดตามแม็กนัมด้วยนะครับ แต่จะ พยายามหาเรื่องที่มีสาระคือ เอฟ ซี รับชมเนาะ แต่ส่วนมากแม็กนัมนี่จะมีสาระหมดอะ นี่ฮะ มันจะมีองุ่น ตีนี่มันจะมีองุ่นเขา ทำองุ่นลูกเกดตัวเอ องุ่นวายตัวเอ ลูกเกดนี่ แม่งนำมามักเนาะ เลยมาได้ไปสายนั่น จะมาสายองุ่นกิน อันนี้ กิมสันมันจะมี แหมพันองุ่นแดงนอกอ่ะ เขาห้องว่าองุ่นเล็ดกบตีขายเต็มห้างบ้านเฮาอะ ห้างบ้านเฮาตีมันมีเม็ด เม็ดอยู่ตรงไหนอะ เม็ดไหนเนาะฮะ อันนี้มีเม็ดอันนี้ยังส้มอยู่นะนี่ นี่บหวานเดียวครับ เอาไป ใครจะไปเนี่ยก็ได้นะครับแบบปลูกปลูกแบบไอออสเตรเลียนี่ เขาก็จะมีระบบ เป็นสปริงเกอร์ หดน้ำนี่ นี่ครับอันนี้เขาก็ กรีด เขากรีดต้นมัน เนี่ย ครับพักเที่ยงครับ บรรยากาศครับพอบุบบิมนี่นะ
แทมแทม
ครับ องุ่นเขียวครับเอาไปดอง ช่วงเบรกเนาะ เก็บองุ่นเขียวไปดองครับ ดู ดองแก้มเหล้านี่เหมาะนี่ เดี๋ยวโรงงานแหมยกหนึ่ง น่าจะประมาณบ่ายสองน่าจะแล้ว เอาแล้วตึกนี้ครับ แหมประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโล หกโล บ่ายสองก็ เข้าเจ็ดโมงเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งสองเจ็ดชั่วโมงครับ เจ็ดชั่วโมงก็ประมาณร้อยปลายน้อยๆเนาะ บ้านเขาอะ วันหนึ่งสองพันปลายสามพัน ก่อยไปครับ จะแล้วแล้วครับ นี่กำสนใจยังเก็บนี่อย่างเดียว ครับ ปิกบ้านละ เลิกงานละ สองโมงสิบห้า เจ็ดชั่วโมงปลาย ชั่วโมงปลาย ขอฝากติดตามช่องแม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ